21 มกราคม 2568 นะครับ ราคาทองก็อยู่ที่ 2,714 เหรียญนะครับ ณ ตอนนี้ก็เวลาอยู่ประมาณสัก7โมง10 นาทีนะฮะ 7 นาฬิกา 10 นาที ก็มีหลายสำนักนั้นบอกว่าโอ้ราคาทองจะพุ่งไปถึง 3,000 บางทีก็บอกว่า 3,100 โอ้มันยังไม่มีแรงซื้อขนาดนั้นหรอกครับ หลายประเทศหรือว่าธนาคารกลางต่างๆ ก็มีการซื้อเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ทำให้ทองเนี่ย Sideway ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างจีนนี่ก็ยังซื้อเข้ามาเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือขึ้นไปถึง 73 ล้านทรอยออนซ์แล้วตอนนี้ แล้วก็กองทุน SPDR นะฮะ ตั้งแต่วันที่ 19 ธันวานะครับ จนถึงวันนี้นะฮะก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เขาซื้อไปแล้ว 10 ตันนะครับ 19 ธันวาปีก่อนจนถึงปัจจุบัน ซื้อไปแล้ว 10 ตัน ทองมันก็ยังไม่พุ่งเกินนั้นหรอกครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ ที่บอกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นผมตีเส้นไว้นะครับ ทองคำเนี่ยคือยังไม่เคยขึ้นไปนั่งแท่นได้นะฮะ คือนั่งแท่นเกิน 2,715 เหรียญเอาให้แค่นั้นนะครับ เนี่ยเขาขึ้นมาตั้ง 3 ครั้งแล้วเห็นไหมครับ ตั้งแต่วันที่ 22 วันที่ 22 วันที่ 25 นะพฤศจิกายน ที่เขาขึ้นไปแตะอยู่ที่ 2,715 เหรียญแล้วก็วันที่ 12 ธันวาก็ขึ้นไปอีกครับ แล้วก็ล่าสุดใช่ไหมล่าสุดก็มีขึ้นไปสูงสุดนะฮะ สูงสุดก็ดูที่ยอดเลยฮะเท่าไหร่เนี่ย 2,725 นะครับ ก็อยู่ที่วันที่ 16 มกรามันก็ไม่ขึ้นเกินนี้นะครับ เพราะว่าแรงซื้อมันก็มาได้อยู่ประมาณนี้เลยครับ ไม่เกินผมตีเส้นไว้ 2,715 เหรียญนะครับ ต่อทรอยออนนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยผมตีไว้อยู่ที่ 2,660 นะครับ ทองจะวิ่งอยู่ในกรอบ sideway แค่นี้นะครับ ลองดูว่าเนี่ยขึ้นไปแตะแล้วใช่ไหมขึ้นไปแตะแล้วก็โดนเททำกำไรนะครับ ถ้าแท่งนี้นะแท่งสีแดงวันนี้ครับวันที่ 21 หางยาวหัวโตเมื่อไหร่เนี่ยถือว่าลงมาก็ลงไม่เยอะหรอกครับ ไม่เกิน 2,660 นะอย่างที่บอกคือกำลังซื้อนี่ค่อนข้างจะมาเรื่อยๆ อย่าลืมนะครับเมื่อคืนก็คือรับตำแหน่งไปแล้วนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งตลาดทุนนี่คือผมบอกเลยว่าไม่แน่นอน ตลาดทุนต้องการความแน่นอนนโยบายที่ชัดเจนแน่นอน แต่ทรัมป์มานี่คือแล้วแต่นะฮะตื่นเช้ามานี่คือนโยบายนี่คือเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับ ก็ทำให้ทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่นักลงทุนมั่นใจนะครับ เคยขึ้นไปสูงสุดเห็นไหมทองคำขึ้นไปสู่ 2,790 นะครับ 2,790 เหรียญดอลลาร์นะครับ ขึ้นไปได้สูงสุดเท่านี้ แล้วที่ผ่านมาก็ไม่เคยพ้น 2,715 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนนะครับ เขาเล่นอยู่ในกรอบประมาณนี้นะครับซื้อง่ายขายเร็วนะครับ ถ้ากรณีที่แบบว่ามีแรงเทขายนะครับ แรงเทขายถ้าหลุด 2,660 ก็จะมาทำฐานเหมือนเดิมครับไม่เกิน 2,600 เหมือนเดิมครับ ไม่หลุดจากนี้แน่นอนนะครับเนื่องจากหลายธนาคารเขาก็ยังซื้อเข้าไปนะครับผมธนาคารกลางนะครับแต่ละประเทศ ความไม่แน่นอนต่างๆ เพื่อความมั่นใจนะครับป้องกันค่าเงินป้องกัน portfolio ที่ ลดน้อยถอยลงเขาก็จะซื้อทองไว้เนี่ยอยู่แค่นี้แหละนะครับส่วนทองไทยก็ ราคาค่อนข้างที่จะ พุ่งขึ้นไปนิดนึงนะฮะเนื่องจากค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าลงบวกกับราคาทองตลาดโลกขึ้นนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ